สวัสดีครับก็ อันนี้ นะครับเป็นของ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สำลีส่งขนมมาให้กินนะครับได้รับแล้วครับ นะครับได้รับแล้วครับก็ขอบคุณนะครับผม แต่ส่วนมากจะเป็นช็อกโกแลตนะครับนะ ก็ น่าจะอร่อยดีนะครับ ให้พี่สามเปิดไปเมื่อสักพักนะครับพี่สามเปิดไปถุงนึงอ๋ออีนี่ก็อีนี่ก็ อีนี่ก็ได้นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนม นะครับ อร่อยดีครับดูดูแล้วดูแล้วอร่อยดีแน่นอนแน่นอนครับเพราะดูแพ็กเกจก็สวยแล้วนะครับ ดูแพ็กเกจก็สวยแล้วนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับขนม อาหาร นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะครับผม สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับสวัสดีครับ